สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ คลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่ ห้าสิบสาม แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ ในหนังสือเรียนใช่ไหมคะ หน้าที่ สามสิบเก้า จำได้ไหมคะ คุณครูให้เราทำใส่อะไร ทำใส่สมุดใช่ไหมคะ ใครถูกหนูก็ขีดถูกด้วยนะคะ ใครผิดหนูก็แก้ด้วยค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง เก้า หารกับเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ วิธีทำลอกโจทย์ลงมาก่อนเท่ากับ เก้า เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นจำนวนนับเราก็เขียนไว้เหมือนเดิม คูณกับ คูณตรงนี้เราก็ต้องทำยังไงคะ ทำการกลับเศษเป็นส่วนค่ะ ก็คือกลับกันแล้วก็จะเป็นเศษสามส่วนหนึ่งนะคะ เท่ากับ เก้า คูณกับสาม แล้วก็ส่วนก็คือหนึ่งค่ะ ก็ เก้า คูณสาม เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ยี่สิบเจ็ด เราจะไม่นิยมเขียนส่วนหนึ่งนะคะ เราก็ตอบ ยี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนเต็มเลยค่ะ เรามาดูข้อที่สองนะคะ สิบสอง ค่ะ หารกับเศษสามส่วนสี่นะคะ เท่ากับค่ะ จำนวนเต็มก็คือ สิบสอง เขียนเหมือนเดิม ก็คูณกับตรงนี้อะไรคะ ถ้าตรงนี้เราจะต้องสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องกลับเศษส่วน จำไว้นะคะ วิธีหารเราจะต้องกลับเศษเป็นส่วนก่อน มิฉะนั้นเราจะไม่สามารถหารอะไรได้นะคะ เราก็ต้องกลับเศษส่วนนะคะ ก็ กลับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็นเศษสี่ส่วนสามนะคะ เท่ากับ ก็ สิบสอง ค่ะ คูณกับสี่นี่คือตัวเศษตัวส่วนก็คือสาม เราดูในขั้นนี้นะคะ ถ้าสามารถตัดได้หนูก็ตัดนะคะ พิจารณาดูคุณครูจะทำให้ดูสองวิธีเลย วิธีแรกก็คือ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งที่คุณครูจะทำให้ดูนะคะ ก็คือคูณก่อนตัดค่ะ ก็ สิบสอง คูณสอง เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ หาร สาม ก็คือส่วนสามนั่นเอง หารออกมาแล้วเท่ากับ สิบหก นะคะ อีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือใช้สามตัดเลยค่ะ สาม หนึ่ง เป็นสาม สามอะไรได้ สิบสอง คะ สามอะไรคะ สาม สี่ สิบสอง ก็เท่ากับค่ะ สี่คูณสี่นะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่ง สี่คูณสี่ เป็น สิบหก ก็ตอบ สิบหก เหมือนกัน ใครจะตัดก่อนคูณก็ได้นะคะ หรือใครจะคูณก่อนตัดก็แล้วแต่นะคะ ขอแค่คำตอบเราเหมือนกัน วิธีทำก็อาจจะแตกต่างกันไม่เป็นไรค่ะ เราไปดูข้อที่สามกันต่อนะคะ ข้อที่สาม สาม หารกับเศษห้าส่วนเก้าค่ะ วิธีทำลอกโจทย์ก่อน เท่ากับ ก็จำนวนนับเป็นสามเหมือนเดิมก็เขียนไว้ คูณ คูณตรงนี้สำคัญก็คืออะไรคะ ก็คือเราจะต้องกลับจากเศษเป็นส่วนค่ะ ก็จะกลายเป็นพอเรากลับแล้วนะคะ เศษเก้าส่วนห้าค่ะ เท่ากับตัวเศษนะคะ ก็คือสามคูณกับเก้าค่ะ ส่วนก็คือห้า พิจารณาดูในขั้นนี้สามารถตัดได้ไหม ตัดไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็คูณก่อนเลยค่ะ ก็เท่ากับ สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดค่ะห้าก็ส่วนห้าเหมือนเดิมนะคะคูณมาแล้วอยู่ในรูปแบบเศษเกินเราก็ต้องทำอะไรคะทำให้เป็นเศษส่วนจำนวนค้าให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะก็เอายี่สิบเจ็ดตั้งนะคะยี่สิบเจ็ดหารห้า ห้าอะไรถึงจะได้ยี่สิบเจ็ดคะเอาใกล้เคียงนะคะแต่ห้ามเกินยี่สิบเจ็ด ห้าคูณห้าค่ะเป็นยี่สิบห้านั่นเองลบกัน ข้อนี้นี่นะคะพอเราหารเสร็จแล้วก็จะได้จำนวนเต็มห้าเศษสองส่วนห้าตอบก็จำนวนเต็มห้าเศษสองส่วนห้านะคะเราไปดูข้อที่สี่กันต่อเลยค่ะข้อที่สี่ สิบหารเศษหกส่วนเจ็ดนะคะวิธีทำลอกโจทย์ลงมาเหมือนเดิมเท่ากับ จำนวนนับก็คือสิบคูณกับอะไรคะคูณกับเศษเจ็ดส่วนหกมาจากไหนเกิดจากการกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองค่ะเท่ากับตัวเศษก็คือสิบคูณกับเจ็ดใช่ไหมคะส่วนก็คือหกพิจารณาดูในขั้นนี้ตัดได้ไหมถ้าตัดก็ตัดเลยนะคะ ข้อนี้ตัดได้นะคะก็เอาแม่สองมาตัดค่ะสองอะไรถึงจะได้หกคะสอง สาม สองอะไรถึงจะได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบก็จะเท่ากับ ห้าคูณกับเจ็ด ส่วนสามนะคะห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้าค่ะส่วนสามทำมาแล้วยังอยู่ในอะไรคะยังอยู่ในรูปแบบเศษเกินอยู่ทำยังไงต่อเราก็ต้องทำยังไงคะ เอาไปทำเป็นเศษส่วนจำนวนค้าให้เรียบร้อยเอาสามสิบห้าเป็นตัวตั้งค่ะหารสามนะคะจะเท่ากับจำนวนเต็มสิบเอ็ดค่ะเศษสองส่วนสามนะคะตอบจำนวนเต็มสิบเอ็ดเศษสองส่วนสามค่ะ เรามาดูข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้าก็คือสิบเอ็ดหารกับเศษแปดส่วนสิบเอ็ดค่ะวิธีทำลอกโจทย์ก่อนเท่ากับ จำนวนนับก็เขียนไว้เหมือนเดิมก็คือสิบเอ็ดตรงนี้กลับเศษเป็นส่วนค่ะก็จะได้เศษสิบเอ็ดส่วนแปดนะคะเท่ากับค่ะตัวเศษนะคะก็คือสิบเอ็ดค่ะคูณกับสิบเอ็ดก็คือจำนวนนับคูณกับตัวเศษค่ะก็คือแปดเหมือนเดิมนะคะก็เท่ากับค่ะสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนแปดนะคะก็ได้เศษหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนแปดยังอยู่ในอะไรคะยังอยู่ในรูปแบบเศษเกินอยู่เลยเราก็ต้องทำยังไงคะทำต่อให้เป็นเศษส่วนจำนวนค่ะนั่นเองค่ะก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดตั้งนะคะหารแปดเท่ากับจำนวนเต็มสิบห้าเศษหนึ่งส่วนแปดค่ะ ตอบนะคะจำนวนเต็มสิบห้าเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองค่ะเราไปดูข้อหกข้อสุดท้ายของเรานะคะ ยี่สิบค่ะหารกับเศษยี่สิบห้าส่วนยี่สิบสี่ค่ะวิธีทำลอกโจทย์ก่อนเท่ากับจำนวนนับก็เขียนไว้เหมือนเดิมตรงนี้ต้องกลับอะไรคะต้องกลับเศษเป็นส่วนค่ะก็จะกลายเป็นเศษยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบห้านะคะเท่ากับค่ะคนนับนะคะคูณกับตัวเศษก็คือยี่สิบค่ะคูณกับยี่สิบสี่ส่วนก็คือยี่สิบห้าพิจารณาดูสามารถตัดได้ไหม ถ้าใครจะตัดก่อนคูณก็ได้นะคะ คุณครูว่าง่ายดี หรือใครจะคูณก่อนตัดก็ไม่เป็นไรค่ะ หรือใครไม่ทำอะไรเลยเหลือ เหลือแค่ไปหารเป็นเศษส่วนจำนวนคะเลยก็ได้นะคะ ข้อนี้คุณครูจะใช้แม่ห้านำมาตัดนะคะ ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้า ห้า ใช่ไหมคะ ห้าอะไรได้ยี่สิบ ห้า สี่เป็นยี่สิบ เท่ากับค่ะ สี่คูณกับยี่สิบสี่นะคะ ส่วนห้าค่ะ สี่คูณยี่สิบสี่ เท่ากับเก้าสิบหกนะคะ ส่วนห้าค่ะ คูณออกมาแล้วได้เศษเก้าสิบหกส่วนห้ายังอยู่อะไรคะ ลักษณะอย่างนี้ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนก็คือรูปแบบเศษเกินใช่ไหมคะ ก็เอามาหารให้เรียบร้อยค่ะ เอาเก้าสิบหกเป็นตัวตั้งหารห้านะคะ ก็จะได้จำนวนเต็มสิบเก้าเศษหนึ่งส่วนห้าค่ะ ตอบนะคะจำนวนเต็มสิบเก้าเศษหนึ่งส่วนห้าเหมือนกันค่ะ เรามาดูการบ้านนะคะ การบ้านคุณครูจะให้เราทำค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบสองและหน้าที่สามสิบสามนะคะ ให้หนูทำตามตัวอย่างที่คุณครูพาทำนะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ